สวัสดีครับ ทุกทุกท่าน วันนี้ก็จะมา พิสูจน์ให้เห็นว่า ทางหลวงเนี่ยเขาบอกเท่าไหร่เท่าไหร่คนก็ไม่เชื่อด็อกเตอร์บอกคนก็ไม่เชื่อ ว่าการทำถนนรองข้ามถนนหลักเนี่ยแก้ปัญหารถติดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ รถวิ่งผ่านตลอดเลยไม่มีหยุดเลย ทางนี้สองเลนทางฝั่งนู้นสองเลนนะครับตรงนี้มันเป็นสี่เลนเป็นถนนสุขุมวิท การทำทางรองข้ามทางหลักเนี่ยแก้ปัญหารถติดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ การทำรองทำทางรองก็คือทำเสาข้างๆแล้วก็ทำยูเทิร์น หรือทาพานเนี่ย ข้าม ถนนหลักทำถนนรองข้ามถนนหลักเนี่ย แก้ปัญหารถติดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับรถติดวิ่งตลอดผ่านตลอดนะครับ วิศวกรบอกว่าถนนสี่เลนเนี่ยยังใช้อีกยี่สิบปีแล้วก็ใช้ได้ตลอดไม่มีติดนะครับ สาเหตุที่รถติดก็คือติดไฟแดงกับยูเทิร์นพื้นราบ ถ้าไม่มียูเทิร์นพื้นราบไม่มีไฟแดงรถจะไม่ติดเลยแบบตรงนี้นะครับ สมัยก่อนมันไม่มีภาพให้ดูอ่ะก็มีคนไปบอกว่าถนนแคบ รถมากทำให้รถติด เอ่อเห็นภาพจริงๆแล้วนะครับ ไม่มีรถติดเลย ถ้าเราไปดูตรงสามแยกสี่แยกที่อื่นเนี่ยเราจะเห็นรถติดกันทีละสี่ห้าสิบคัน สองฝั่งก็เป็นร้อยคัน แต่ตรงเนี้ยไม่มีเลย เพราะไม่มี ไม่มีไฟแดงไง ไฟแดงหนึ่งนาทีเนี่ยรถติดได้ถึงร้อยคันนะครับเพราะว่ามันรถมันเยอะอะสี่เลนน่ะ ฉะนั้นถ้าทำถนนไร้ไฟแดง ไร้ยูเทิร์นพื้นราบรถจะไม่ติดแบบตรงนี้นะครับแล้วเวลาก่อสร้างก็ไม่ต้องปิดถนนด้วยเออ ถ้าทำแบบสะพานอุโมงค์จะต้องปิดถนนสามปี ถ้าทำแบบนี้ไม่ต้องปิดถนนเลยเพราะว่าทำคานแล้วก็ข้ามได้เลยเพราะว่าตรงเนี้ย ทางหลวงบอกเท่าไหร่เท่าไหร่คนก็ไม่เชื่อ ฉะนั้นมีภาพให้ดูอ่ะคนจึงเชื่อนะครับ สมัยก่อนเนี่ย มีคนบอกว่าโอ้ยรถมากทำให้รถติดถนนแคบทำให้รถติดจะทำมอเตอร์เวย์แต่จริงๆแล้วมอเตอร์เวย์ไม่ต้องทำเลยครับ ทำถนนธรรมดาไฮเวย์เนี่ยให้มีคุณสมบัติเหมือนมอเตอร์เวย์ได้เลย เพียงแต่ยกเลิกไฟแดง ยกเลิกยูเทิร์นพื้นราบคือไม่หมายถึงเปลี่ยนใหม่อะเปลี่ยนยูเทิร์นพื้นราบให้ใหญ่ขึ้น เอ่อ ให้รถเลี้ยวขวาเลี้ยวได้ ถ้าเป็นสี่แยกก็ทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าข้ามแยกแทนไฟแดง ก็ไม่มีไฟแดงเมื่อไม่มีไฟแดงรถก็ไม่ติด ฉะนั้นที่เขาบอกว่ารถติดรถมากเนี่ยมันถ้าไม่มีภาพให้ดูอ่ะคนส่วนใหญ่ก็ไม่รู้ตอนนี้ก็ยังมีคนส่วนใหญ่ ประมาณเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังหลงว่า รถมากถนนแคบ ต้องทำมอเตอร์เวย์แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ ถ้าทำยกเลิกไฟแดงแล้วทำแบบเนี้ยมอเตอร์เวย์ไม่ต้องทำ เอ่อทำถนนไร้ไฟแดงเนี่ยมีคุณสมบัติเหมือนมอเตอร์เวย์เลยวิ่งผ่านตลอด เอ่อทั้งสองฝั่งนะครับวิ่งผ่านตลอดเลยเนี่ยฝั่งนี้ก็วิ่งผ่านตลอดไม่มีติดนะครับ เอ่อ ฉะนั้น เข้าใจตรงกันนะครับว่า ท่านด็อกเตอร์พูดถูกต้องเพราะท่านเป็นคนบอกว่าท่านสมัยก่อนท่านออกแบบตรงเนี้ยเอ่อไม่ให้รถติดเนี่ยมันท่านบอกว่าง่ายนิดเดียวแก้ปัญหารถที่เลี้ยวขวาถ้าไม่มีรถเลี้ยวขวารถก็ไม่ติดละ เนี่ยถ้าไม่มีภาพนะหลายคนก็ไม่เชื่อ ตอนนี้มีภาพละ รถไม่มีติดเลยเนี่ยรถวิ่งเป็นร้อยนะครับเนี่ยดู ดูรถแต่ละคันเนี่ยวิ่งเป็นร้อย แล้วสมัยเนี่ยมีรถตู้คอนเทนเนอร์รถยี่สิบสองล้อมากด้วย ถ้าไปทำแบบอื่นน่ะจะเสียการขนส่ง รถแบบเนี้ยที่เขาวิ่งเป็นร้อยเนี่ย เขาก็ต้องต้องทำทางเลี่ยงทางเบี่ยงแต่ถ้าทำแบบเนี้ยไม่ต้องทำทางเลี่ยงทางเบี่ยง เอ่อแล้วก็ไม่มีไฟแดงก็ปลอดภัยเพราะว่าเขาไม่ต้องเบรกไงถ้าไม่เบรกถนนก็ปลอดภัยถ้าทำไฟแดงทำยูเทิร์นพื้นราบถนนก็ไม่ปลอดภัย ฉะนั้น ปรับปรุงได้ครับเปลี่ยนแบบได้มีภาพให้ดูชัดเจนนะครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ